สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Stock Focus on Tour รายการที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับบริษัทจดทะเบียน แบบใกล้ชิดติดหน้าบ้านเลยค่ะ และวันนี้นะคะก้อยพาทุกคนมาที่บริษัท MENA ทรานสปอร์ตจำกัดมหาชน หรือมีนาค่ะ หลายคนอาจจะเคยเห็นรถมิกเซอร์หรือรถเทรลเลอร์ที่มีโลโก้ของมีนาวิ่งอยู่ตามท้องถนน แต่รู้ไหมคะว่าเบื้องหลังของการขนส่งที่ปลอดภัยและตรงเวลาแบบนี้ จะต้องอาศัยความเชี่ยวชาญเทคโนโลยีและความใส่ใจแค่ไหน และแน่นอนค่ะ วันนี้จะพาไปพูดคุยกับผู้บริหารของมีนาแบบใกล้ชิด เพื่อไปฟังเรื่องราว เส้นทางสู่ความสำเร็จ และแผนการเติบโตในอนาคตไปพร้อมๆกันค่ะ บอกเลยว่าถ้าใครสนใจหุ้นโลจิสติกส์หรือมองหาหุ้นพื้นฐานโครงสร้าง ห้ามพลาดเด็ดขาดไปติดตามกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณสุวรรณาขจรวุฒิเดชประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทมีนาทรานสปอร์ตจำกัดมหาชนหรือมีนาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากให้พี่นาค่ะ ช่วยเล่าถึงภาพรวมของธุรกิจของมีนาค่ะ ว่าปัจจุบันเราประกอบธุรกิจอะไรบ้าง รวมทั้งจุดเริ่มต้นที่มาทำธุรกิจนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ MENA ทรานสปอร์ตนะคะเราก็เริ่มต้นจากจุดเล็กๆก็คือจะเป็นผู้ให้บริการขนส่งด้วยรถหัวลากนะคะก็แรกๆเลยก็วิ่งขนส่งให้กับปูนซีเมนต์นครหลวง
ค่ะ
ก็จะมี fleet รถอยู่ fleet เดียวก็คือเป็น fleet ของขนส่งปูนผงนะคะก็สตาร์ทจาก40คันนะคะแล้วก็มีการ ลงทุนแล้วก็มีการเราได้ก็คงได้โอกาสจากทาง ผู้ว่าจ้างนะคะทางปูนซีเมนต์นครหลวงช่วงนั้นอยากจะ มีการเพิ่มรถมิกเซอร์นะคะเราก็ได้เข้าไปช่วยในการบริหารจัดการใน fleet รถมิกเซอร์ซึ่งตอนนั้นก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการโอนย้ายรถบ้างเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยการลงทุนรถมิกเซอร์เนี่ยที่จะมาขนส่งกับคอนกรีตเนี่ยมันจะต้องมีรถเป็นหลักนะคะเรามีสินค้าในการขายก็จริงแต่ว่าถ้าไม่มีรถขนส่งนี่ก็จะมีปัญหานะคะเรามีนาก็ได้เข้าไป ร่วมในการบริหารจัดการตรงนี้แล้วก็เสนอเรื่องของ solution ในการขนส่งนะคะว่าเราคงจะไม่ได้เอารถทิ้งไว้ที่ plant อย่างเดียวนะคะแล้วก็ plant เป็นผู้บริหารเราจะต้องเป็นคนที่ต้องดูแลเรื่องของคนขับรถด้วยบริหารจัดการเรื่องคนนะคะทางผู้ว่าจ้างก็มีหน้าที่เรื่องของการขายนะคะเรามีหน้าที่ในเรื่องของการขนส่งในต่างๆแล้วก็บริหารจัดการคนขับก็เริ่มจากตอนนั้นจะ50คันเองนะคะซึ่งทางปูนนครหลวงเขาก็ลงทุนให้นะคะมีนาหิ้วกระเป๋าไปแล้วก็บริหารจัดการเรื่องของคนขับรถซึ่งก็ทำให้เขามีหนทางแล้วก็มี การที่จะขยายงาน fleet นี้ได้มากขึ้นนะคะก็ค่อยๆเพิ่มจาก50ก็มาเป็น100แล้วก็เราก็มีโอกาสในการที่จะ ไปเสนองานให้กับค่ายปูนซีเมนต์ชั้นนำอื่นๆนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นทางปูนซีเมนต์เอเชียซึ่งช่วงนั้นก็จะมีปัญหาเรื่องของ บริหารจัดการรถซะส่วนใหญ่รถก็อาจจะไม่พอเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ผ่านพ้นน้ำท่วมตอนนั้นน้ำท่วมใหญ่เลยนะคะรถลาอะไรต่างๆบริษัทที่ผลิตรถเองเนี่ยก็มีปัญหาในการผลิตนะคะทางมีนาเองเราก็เริ่ม เข้าไปดูแลในส่วนนี้ให้นะคะแล้วก็ จาก fleet ที่เอเชียเราก็ขยายก็ไปเติบโตที่ปูนซีเมนต์เอเชียอยู่ด้วยนะคะก็คือเรื่องของการลงทุนเรื่องของการ บริหารจัดการรถมิกเซอร์เนี่ยเราต้อง บอกเลยว่าเรามีความเชี่ยวชาญนะคะเรามีความชำนาญในการบริหารจัดการ fleet รถนะคะถึงได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจกับบริษัทใหญ่ๆนะคะให้เราลงทุน fleet หนึ่งแต่ละที่ก็ไม่ต่ำกว่า100เหมือนกันนะคะเราก็ขยายมาเรื่อยๆแล้วก็มีรับในงานในส่วนของFMCG ด้วยนะคะบริหารจัดการพวกสินค้าบริโภคอุปโภคบริโภคแล้วก็เรื่องของขยายต่อมาก็เป็นเรื่องของผลอาหารสัตว์นะคะแล้วก็หลังสุดนี้ก็มีการไปร่วมทุนกับทาง เครือตะวันแดงโลจิสติกของเครือคาราบาวนะคะทำบริษัท TDM Logistics ในการขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภคให้กับในเครือของ CJ ด้วยนะคะก็เป็นการ ต่อยอดต่อฐานในเรื่องของการขนส่งจะเห็นว่ามีนาเรามาทางด้านขนส่งทางบกตลอดเลยนะคะแล้วก็งานขนส่งหัวใจหลักก็คือเรื่องของคนขับนะคะต้องยอมรับว่าปัญหาคนขับเนี่ยก็มีปัญหาหลากหลายมากงั้นการที่จะบริหารจัดการ fleet รถขนส่งได้เนี่ยต้องบริหารจัดการคนขับให้ได้ก่อนนะคะอันนี้เราก็ต้องออกตัวว่าเราก็คลุกคลีกับวงการนี้มาเกือบ40 ปีเหมือนกันนะคะในเรื่องของคือตั้งแต่ก่อนยังไม่ได้เข้ามาทำขนส่งตรงนี้ก็ที่บ้านก็จะมีทำเรื่องขนส่งอย่างอื่นด้วยนะคะก็เลยเป็นการต่อยอดในเรื่องของการขนส่งมา แล้วก็ลูกค้าหลักของเราเนี่ยก็อย่างที่ทราบก็จะเป็นปูนชั้นนำไม่ว่าจะเป็นปูนซีเมนต์นครหลวง ปูนซีเมนต์เอเชียแล้วก็ ผลิตภัณฑ์คอนกรีตนะคะหรือในนามของ CPAC แล้วก็ยังมี local brand ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Fast K-Pack นะคะส่วนในด้านของ FMCG ก็จะเป็น DHL Default หรือว่าLazada ตอนนี้เราก็มี ขนส่งอยู่บ้างนะคะแล้วก็มีปูเน่นะคะส่วนของอาหารสัตว์ก็จะเป็นพวกเบทาโกนะคะแล้วก็ไทยฟู้ดนะคะที่เราได้เริ่มเข้าไปขนส่งอาหารสัตว์นี่สัดส่วนนะคะสัดส่วนในการขนส่งของเราที่เป็น
ค่ะ
งานก่อสร้างนะคะงานก่อสร้างของเราก็เกือบ 68% นะคะ
อืม
ส่วนที่ไม่ใช่เป็นธุรกิจก่อสร้างก็ประมาณ 27 นะคะที่เหลืออีกประมาณ 5% 4-5% ก็จะเป็นเรื่องของการขายคอนกรีต
ค่ะ
ก็ในเมื่อเราเป็นผู้ขนส่งด้วยนะคะเราก็ ถือโอกาสในการเรื่องของเป็นตัวแทนในการจำหน่ายนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เรื่องของการซื้อขายคอนกรีตอะไรต่างๆเนี่ยเรามีทุกแบรนด์ที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าได้นะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆไม่ได้มากในการ
อืมค่ะแต่
ต่อยอดธุรกิจ
จากที่ฟังพี่นามารู้สึกว่ามีนานี่เหมือนเป็นผู้นำต้นๆรายใหญ่ของประเทศเหมือนกันนะคะในเรื่องของธุรกิจขนโลจิสติกเกี่ยวกับพวกขนส่งเคมีภัณฑ์นะคะ
เคมีภัณฑ์นี้เรายังไม่ได้แตะ
อืม
คอนกรีตนี่อาจจะไม่ได้เรียกว่าเป็นเคมีภัณฑ์น่าจะเป็นเรื่องของวัสดุก่อสร้างนะคะ
อืม อ๋อ
พวกเทพื้นเทก่อสร้างอาคารต่างๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของคอนกรีตนะคะ มันมีการผสมอิฐหินดินทรายอะไรต่างๆ MENA ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ขนส่งสินค้าประเภทคอนกรีตซึ่งมันก็แข่งกับเวลานิดนึงนะคะเพราะคอนกรีตมันจะมีการแข็งตัวอะไรต่างๆนะเราก็ต้องบริหารจัดการให้ตรงตามเวลาค่ะ
ค่ะโอเคต่อไปขออนุญาตช่วย recap ผลงานในช่วงไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
ทางแง่ของรายได้แล้วก็กำไรว่าเราเติบโตมาจากอะไรและมีปัจจัยอะไรที่ผลักดันธุรกิจเราให้เติบโตด้วยค่ะ
ค่ะ รายได้อย่างที่เมื่อกี้แจ้งไปแล้วนะคะว่ารายได้หลักของเราก็มาจากเรื่องของ ขนส่ง วัสดุก่อสร้างนะคะรายได้ของปีถ้าเทียบ Q1 ปี 2068 กับ Q1 ปี 2067 เนี่ยรายได้ของปี 68 เนี่ยเราเพิ่มขึ้นถึง 8% นะคะซึ่งก็ ไม่ได้แตกต่างจากที่เรา คุยกันไว้ตั้งแต่ต้นปีว่าเราจะประมาณการปีนี้ว่าจะมีรายได้มากขึ้น 10% ตอนนี้เราทำได้ประมาณ 8% นะคะส่วนเรื่องของ Market Share
ค่ะ
ที่ผ่านมาเราจะได้ Market Share ที่ 11% ปีนี้เราขยับขึ้นมาอีก 1% ได้ที่ 12% ละส่วนเรื่องของ GP เนี่ย GP ตอนนี้เราสามารถที่จะปรับเพิ่มขึ้นจาก 14.6% นะคะตอนนี้ได้ประมาณ 15.2% นะคะก็เพิ่มขึ้นประมาณ 4.1% ของรายได้นะคะสาเหตุที่ GP ตรงนี้มากขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีเรื่องของค่าเสื่อมราคาที่เรารับรู้ค่าใช้จ่ายตรงนี้หมดไปแล้วเมื่อปีที่แล้วประมาณ 24 คันมันก็เลยเป็นตัว save cost ที่ทำให้ GP ตรงนี้เรามากขึ้นนะคะส่วนตัวกำไรสุทธิเนี่ยปีนี้ของ Q1 เนี่ยเราเพิ่มขึ้น 53% ค่ะจากปีที่แล้วค่ะ
โอ้ค่อนข้างเยอะ เยอะนะคะ
ก็เป็นแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะก็อย่างที่เรามองว่าเรายังสามารถที่จะ utilize รถตรงนี้ให้มีรายได้มากขึ้นนะคะ
และอย่างนี้เรามองภาพรวมของผลการดำเนินงานในช่วงครึ่งปีแรกอะค่ะเรามองว่าจะเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าผลการดำเนินงานช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยเรามองว่าในส่วนของ ขนส่งวัสดุก่อสร้างเนี่ยเราก็ยังเติบโตอยู่นะคะพยายามที่จะทำ utilize Q per car ในแต่ละไตรมาสเนี่ยตอนนี้เราทำได้ประมาณ830เราคิดว่าเราน่าจะต้องทำได้ถึง900นะคะในเรื่องของ Q per car นะคะในส่วนของ รถหัวลากนะคะที่เรามีสัดส่วนอยู่ประมาณ 28% เนี่ยเราก็จะมีการขยายในเรื่องของการเพิ่มรถหัวลากละปีนี้ มีการเพิ่มรถหัวลากอีกประมาณ 10-20 คันเพื่อไปวิ่งงาน FMCG นะคะขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภคให้กับทางเครือ
ค่ะ
TDM ด้วยนะคะเป็นการเพิ่มสัดส่วนตรงนี้มากขึ้นส่วนยอดขายคอนกรีตนี่เราก็ยังรักษาสัดส่วนเท่าเดิมเพราะว่า งานก่อสร้าง ที่เราเป็นตัวแทนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับภาวะปัจจุบันตอนนี้นะคะก็ยังคงรักษาสัดส่วนตรงนี้มากไม่ได้มากกว่านี้ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าในช่วงครึ่งปีแรกก็น่าจะเห็นการเติบโตแบบชัดเจนเลยแล้วครึ่งปีหลังจะให้ช่วยอัปเดตแผนหน่อยว่าเรามีอะไรที่เราจะขยายเพิ่มหรือว่ามีดีลใหม่ๆอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
ครึ่งปีหลัง ในเรื่องของ ภาครัฐนะคะภาครัฐก็ยังมีการลงทุนในส่วนภาครัฐนะคะภาครัฐเรามองว่าน่าจะมีการเติบโตประมาณ
อือฮึ
3% นะคะโครงการของภาครัฐที่ มีการก่อสร้างอยู่ก็จะมีหลายโครงการด้วยกันไม่ว่าจะเป็นโครงการ มอเตอร์เวย์นะคะแล้วก็เรื่องโครงการของ แถบแหลมฉบังนะคะแล้วก็รถไฟฟ้าสายสีม่วงที่กำลังก่อสร้างอยู่อันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ของทางภาครัฐที่คิดว่า เป็นโปรเจกต์ที่ระยะยาวขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของ ขนส่ง หัวลากต่างๆอย่างที่บอกว่าเราก็มีการปรับเพิ่มในเรื่องของ จำนวนรถหัวลากเพื่อเป็น own fleet นะคะ own fleet หมายถึงว่าทาง TDM เขากำลังจะลงทุนในเรื่องของออกรถเองนะคะซึ่งถ้าเราออกรถเองตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มรายได้ในส่วนที่
ค่ะ
TDM จะได้ก็จะปันส่วนของ MENA ด้วยในส่วนนี้นะคะ มองดูแล้วเนี่ยภาพรวมของปี ครึ่งปีหลังของปีนี้ก็ยังมองเรื่องของโครงการของภาครัฐเป็นหลักเพราะว่าโครงการก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นบ้าน ปานขนาดปานกลางหรือว่าชั้น ระดับที่ถูกลงเนี่ย
ค่ะ
อาจจะยังไม่เติบโตเท่าที่ควรนะคะในช่วงนี้นะคะก็มองปักหลักไปที่โครงการภาครัฐซึ่งมองว่า จากโครงการที่ดิจิตอลที่ท่านนายกท่านชะลอไว้ก็น่าจะมีการแบ่งปันเงินลงทุนตรงนี้มาในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานให้กับ การก่อสร้างนี้บ้างซึ่งคิดว่าMENAเราก็คงจะได้อานิสงส์จากการก่อสร้างตรงนี้นะคะ
งั้นก็ขอกลับไปนิดนึงแล้วปัจจุบันเนี้ยค่ะเรามีสัดส่วนของแบบภาครัฐเอกชนงานของเราอะค่ะ เป็นเท่าไหร่บ้างอะคะ
จริงๆมันต้องแยกเป็นสัดส่วนว่างานประเภทไหนมากกว่านะคะถ้างานพื้นราบนี้อาจจะยังไม่ได้มีมากแต่ว่า
อือฮึ
งานภาคภาคของรัฐบาลเนี่ยทุกค่ายตอนนี้ปักหลักไปที่ตรงนั้นหมดนะคะโครงการใหญ่ๆตอนนี้ไหลกันไปที่โปรเจกต์ใหญ่ๆตรงนั้นก็เยอะมากนะคะเพราะว่าโครงการ
ค่ะ อืม
แต่ละโครงการก็ใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันนะคะแล้วก็ใช้
อืม
volume เยอะแล้วก็ทุกค่ายไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนต่างๆเนี่ยมีนาเราก็เป็นผู้ขนส่งทุกค่ายอยู่แล้ว
ค่ะอ๋อ
ค่ะ
ก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนอยู่ค่ะ
ใช่
ล่าสุดอะค่ะเห็นว่ามี นโยบายภาษีทรัมป์ tariff เนี่ยค่ะประเด็นนี้นะคะ มันกระทบอะไรกับมีนาหรือว่าเราได้ประโยชน์จากส่วนไหนบ้างไหมคะ
ถ้าในเรื่องของภาษีทรัมป์เนี่ยเราแยกปัจจัยออกเป็น2ปัจจัยปัจจัยทางด้านบวกเนี่ย ของเราน่าจะได้ในเรื่องของการที่ มีการย้ายฐานการลงทุนนะคะคิดว่าจีนอาจจะย้ายฐานการลงทุนมาที่ประเทศไทย เพิ่มมากขึ้นนะคะซึ่งถ้ามีการย้ายฐานการลงทุนมาที่ประเทศไทยเรื่องของโครงสร้างการก่อสร้างโรงงานต่างๆก็ต้องใช้
ค่ะ อ่า
วัสดุก่อสร้างอยู่แล้วซึ่งตรงนี้มีนามองว่าเราก็น่าจะได้อานิสงส์จากตรงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องของ ราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงอันนี้ก็จะน่าจะมีผลในเรื่องของต้นทุน
ค่ะ
น้ำมันที่มีนาต้องใช้น้ำมันในการขนส่งแล้วก็อัตราดอกเบี้ยนะคะที่มีแนวโน้มที่ลดลงด้วยเช่นกันอันนี้น่าจะเป็นปัจจัยบวกที่จะทำให้เราได้ประโยชน์จากตรงนี้ ส่วนด้านปัจจัยลบก็อาจจะมองเรื่องของ ค่าครองชีพหรือว่าการเงินเฟ้อต่างๆซึ่งอาจจะ กระทบเรื่องของการใช้จ่ายนะคะคนอาจจะไม่ออกมาใช้จ่ายมากขึ้นนะคะก็อาจจะกระทบในเรื่องของการ ขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภคว่าอาจจะมีการ อุปโภคตรงนี้น้อยลงก็อาจจะกระทบในเรื่องของงานที่เราต้องขนส่งให้กับตรงนี้บ้างมากน้อยนะคะแต่ว่ายังไงเสียมีนาก็มองว่า ทุก เรียกทุกวิกฤตเราก็มีโอกาสนะคะเราก็จะพยายามที่จะมองหาโอกาสที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงจังหวะตรงนั้นได้ก็มองว่า
ค่ะมีโอกาส
เราไม่น่าจะกระทบกับเรื่องของตัวภาษี ของทางสหรัฐมากค่ะ
ก็บริษัทน่าจะเติบโตแล้วก็พัฒนาไปได้อย่างเรื่อยๆเลยค่ะแล้วก็รอดพ้นทุกวิกฤตเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้โอเคค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้ฝากถึงนักลงทุนที่กำลังรับชมรายการค่ะรวมถึง
ใช่ค่ะ
เรามี จุดเด่นอะไรที่อยากให้นักลงทุนเห็นความสำคัญแล้วก็สนใจทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวค่ะ
ค่ะก็ฝากถึงนักลงทุนทุกท่านด้วยนะคะว่า มีนา อยู่ในวงการขนส่งมาก็30กว่าปีแล้วนะคะในทุกจังหวะในทุกวิกฤตต่างๆเนี่ยเราก็ผ่านพ้นมาแล้วก็ได้เจอทุกวิกฤตนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือ MENA เราเป็นนักสู้ค่ะเรามองอย่างที่บอกเรามองทุกวิกฤตให้เป็นโอกาสให้ได้นะคะในส่วนต่างๆซึ่งมองว่า ถ้าเรามองโลกในด้านดีแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาซึ่ง เป็นสิ่งที่ธุรกิจทุกท่านนะคะจะต้องเป็นนักสู้นะคะจะต้องไม่ท้อถอยในเรื่องต่างๆจะเห็นว่าเรา เริ่มต้นจากรถแค่40คันนะคะแล้วก็ในแต่ละจังหวะก็มีโอกาสมาให้ MENA เราตลอดนะคะแล้ว MENA เราก็ใช้โอกาสตรงนั้นเนี่ยสร้างนะคะสร้างธุรกิจให้มันยั่งยืนนะคะทั้งผู้บริหารทั้งคณะกรรมการของบริษัทเราเองเนี่ยก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะที่จะบริหารจัดการธุรกิจให้มันเกิดความยั่งยืนนะคะทุกๆคนให้ความร่วมมือมากแล้วเราก็ถ่ายทอดลงไปในทุกส่วนงานนะคะทุกองค์กรของเราเนี่ยจะต้อง มีเรื่องนักสู้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะเพราะว่างานขนส่งเป็นงานที่ อาจจะไม่ได้มีมาจิ้นมากแล้วก็จะมีความวุ่นวายในเรื่องของการบริหารจัดการคนหลายๆอย่างนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันคือประสบการณ์ที่เราสั่งสมกันมาแล้วเราพยายามที่จะพัฒนาโอกาสต่างๆเราก็ยังไม่ได้ทิ้งเรื่องของการที่จะลงทุนในเรื่องอื่นๆนะคะถ้าเรามีโอกาสหรือดีลงานใหม่ๆ ที่สามารถที่จะเข้ามาได้เนี่ยซึ่งเราก็มองกันอยู่นะคะ ในงานดีลต่างๆที่สามารถที่จะมาต่อยอดธุรกิจขนส่งของเรานะคะแล้วก็ อยากจะฝากท่านนักลงทุนทุกท่านนะคะถ้ามีคำถามหรือว่าอยากติดตาม ความคืบหน้าของทางบริษัทเนี่ยก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์ของบริษัทก็ได้หรือวันที่ 28 นี้เราก็จะมีเรื่องของการพบนักลงทุนนะคะที่ทางตลาดหลักทรัพย์ท่านจัดไว้ให้ทุกๆครั้งนะคะเราก็ไปพบกันแล้วก็มีคำถามมีอะไรก็ฝากเอาไว้ได้นะคะ ณตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ยังให้ โอกาสแล้วก็ติดตามทางบริษัทมาด้วยดีเสมอมานะคะต้องขอบพระคุณมากค่ะ
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณน้ามากๆเลยที่มาแชร์ เบื้องลึกเบื้องหลังของธุรกิจแล้วก็ข้อมูลที่ครบถ้วนวันนี้ยังไงต้องขอขอบคุณค่ะ
เช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
อยากสอบถามความรู้สึกวันนี้ค่ะที่มาร่วมกิจกรรมกับ Stock Focus รู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อครับก็ค่อนข้างดีนะครับก็ได้ความรู้ค่อนข้างเยอะครับผู้บริหารก็ตอบคำถาม เวลาก็เหมาะสมครับ
ปกติเราลงทุนในหุ้นกลุ่มโลจิสติกอยู่แล้วไหมคะ
แล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาสอะครับก็ถ้าตอนนี้จริงๆก็มีอยู่แค่ตัวเดียวก็คือ MENA
อ๋อ
ครับ
แล้วถ้าให้บอกจุดแข็งหรือตรงไหนที่เรารู้สึกว่า มีมุมมองยังไงกับการเติบโตในอนาคตของ MENA บ้างอะคะ
ครับ
มองยังไงบ้าง
ก็ถ้าส่วนตัวก็มองว่ามันน่าจะโอเคนะครับเพราะว่า จริงๆเราเห็นเรื่องรัฐเขาอัดฉีดงบ ที่เป็นเรื่องของการก่อสร้าง infra ต่างๆมาค่อนข้างเยอะอะครับ ก็เลยคิดว่าโอเคอย่างน้อยก็ ในส่วนที่มันเคย drop มันน่าจะดีกับอีกส่วนหนึ่งที่เป็น TDM ก็เป็นตัวที่ ขนส่ง สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับนอกเหนือจากฝั่งที่เป็นภาคอสังหาแล้วอ่ะก็คิดว่ามันเติบโตต่อเนื่องครับตามการขยายสาขาของคาราบาวอะไรแบบนี้ครับ
โอเคสุดท้ายอยากฝากอะไรถึง Stock Focus ไหมคะหรือว่าครั้งหน้าอยากให้พาไปบริษัทไหนบ้าง
อ๋อก็ถ้าฝากถึง Stock Focus ก็ขอบคุณที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับก็ผู้นักลงทุนก็จะได้มีโอกาสเข้าถึงหรือถามคำถามกับผู้บริหารมากขึ้นครับ
สวัสดีครับ ชื่อสุรโรจน์นะครับผม เป็นนักลงทุนรายย่อยครับ
ค่ะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่มาร่วมกิจกรรมกับ Stock Focus วันนี้คะ
ก็วันนี้รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาร่วมกับ Stock Focus วันนี้มารับฟังเกี่ยวกับหุ้น MENA ครับก็ได้เข้าใจในตัวธุรกิจมากขึ้นครับ
วันนี้เราได้เห็นอะไรที่ไม่เคยรู้เกี่ยวกับธุรกิจของ MENA บ้างไหมคะ
อ๋อ ก็ได้เข้าใจในตัวธุรกิจมากขึ้นลึกขึ้นว่า เอ๊ะ ขนส่งเนี่ยเขา เป็นภาพยังไงและทำอะไรบ้างเนี่ยครับ
อ่าฮะแล้วปกติเราลงทุนในหุ้นกลุ่มโลจิสติกอยู่แล้วไหมคะ
ก็มีติดตามอยู่เรื่อยๆครับ
และ MENA เป็นหนึ่งในนั้นไหมคะ
ครับใช่ครับ ก็ติดตาม MENA ด้วยครับ
อ๋อค่ะ อยากฝากอะไรถึง Stock Focus บ้างคะหรือว่าครั้งหน้าอยากให้พาไปที่ไหน
ก็อยากให้ Stock Focus มีการจัดงานอย่างนี้เรื่อยๆครับ แล้วก็จะติดตามไปด้วยกันเรื่อยๆครับ
และวันนี้เราจะได้เห็นแล้วว่า MENA ไม่ใช่แค่ผู้ให้บริการขนส่งคอนกรีตผสมเสร็จและรถเทรลเลอร์แต่คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จหลากหลายโครงการทั่วประเทศโดยเฉพาะในขณะที่เศรษฐกิจประเทศไทยกำลังเดินหน้าโครงสร้างพื้นฐานขยายตัว MENA นับเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนที่มองหาหุ้นโลจิสติกส์ที่เติบโตควบคู่ไปกับการพัฒนาประเทศค่ะและทั้งหมดนี้สะท้อนผ่านคำสั้นๆได้อย่างลงตัวว่าคุณยิ้มเรายิ้มค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการ Stock Focus on Tour นะคะ และครั้งหน้าเราจะพาไปที่ไหนกันอย่าลืมติดตามรับชมค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ